คลังเผยเงินเยียวยา ห้าพัน ยังจ่าย สาม เดือนเหมือนเดิม ส่วน หก เดือนขอรอดูสถานการณ์ก่อน สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่าน มาพบกับเราอีกแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะมาแชร์ข่าวสารทางด้านกระทรวงการคลังนะคะ ข่าวสารจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับฟังกันได้เลยค่ะ กระทรวงการคลังเผยเงินเยียวยา ห้าพัน ยังจ่าย สาม เดือนเช่นเดิมนะคะ ส่วนการขยายเกณฑ์เพิ่มอีก สาม เดือนเป็น หก เดือน ขอให้รอดูสถานการณ์การแพร่เชื้อระบาดโควิด สิบเก้า ก่อนนะคะ เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวว่า ผู้ที่ลงทะเบียนผ่านเราไม่ทิ้งกัน แล้วมีคุณสมบัติตามเกณฑ์ได้รับเงินชดเชยเดือนละ ห้าพัน บาท ซึ่งคาดว่าจะมีการขยายระยะเวลาจาก สาม เดือนเป็น หก เดือน จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็น สามหมื่น บาทนั้นนะคะ ทั้งนี้เราขอทำความเข้าใจว่าที่ประชุมครม.ได้ผ่านกฎหมายเพื่อมาดูแลปัญหาโควิด สิบเก้า ก็ได้ทำพรก.ผู้กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท โดย หกแสนล้านบาท ท่านนายกจัดสรรให้กับการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด การสาธารณสุขให้กับเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาในรอบที่สาม กลุ่มที่จะได้ใช้เงินส่วนนี้นะคะ ส่วนคนที่ลงทะเบียนและได้รับเงิน ห้าพัน บาทแล้ว ยืนยันว่าจะได้เงิน สาม เดือนแน่นอน เพราะอยู่ในเงื่อนไข ส่วนจะขยายเวลาออกไปอีก สาม เดือนเป็น หก เดือนนั้น รัฐบาลก็ยืนยันว่าดูแลได้ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานะโควิด ว่าจะเป็นอย่างไรอีก สาม เดือนข้างหน้า ซึ่งณวันนี้เรายังไม่รู้ว่าสถานการณ์ในอนาคตจะเป็นอย่างไร เราก็ต้องมาประเมินหรือหากรัฐบาลต้องการนำเงินไปเยียวยาหนีไปช่วยคนที่ตกหล่น ก็ทำได้หรือ พม.ที่ต้องการดูแลคนพิการ ผู้สูงอายุ รัฐบาลก็จะเตรียมเงินจาก หกแสนล้านบาทนี้ไปดำเนินการ แต่ก็ต้องมาดูว่าจัดสรรอย่างไรนะคะ ส่วนกรณีผู้ค้าสลากที่สงสัยว่าตัวเองจะได้รับเงินเยียวยา สาม เดือนหรือไม่นั้น ตรงนี้ยังตอบไม่ได้นะคะ เพราะเดือนพฤษภาคม ผู้ค้าสลากก็จะกลับมาขายสลากได้อีกครั้ง แต่ที่กระทบแน่ๆคือเดือนเมษายนซึ่งก็ต้องมีการประเมินต่อไปอีกนะคะ และนี่ก็คือข่าวสารสำหรับวันนี้นะคะ ทางเราก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังข่าว ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนติดตามข่าวสารในทุกวัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดรูปกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในทุกวันนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ พบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ